เฮ้ยค่างวดรถค่าบ้านค่าแชร์สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจปวดขมับปั๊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 บ เงินเดือนก็น้อยนิดจะไปใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร แต่ด้วยจรรยาบรรณความเป็นครูเราจะทิ้งลูกศิษย์ตัวเล็กๆไปมิได้เอาล่ะชีวิตยังอยู่ก็ต้องสู้ต่อไป เอาเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันอย่างมุ่งมั่นและหนักแน่นหรือยังฮะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคร
คุณครู
ู
ครูสมัยเป็นครูออินวันสอนได้ทุกอย่างทำงานหนักแต่เงินเดือนน้อยประจำอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ อ้าวไหนดูซิคาบแรกวิชาอะไรอ๋อวิชาภาษาญี่ปุ่นสินะจบแล้วตามด้วยวิชาเกษตรเลี้ยงไก่ไข่ มาคำว่าอายิโนะโมโตะแปลว่าอะไรไหนไหนใครจะตอบ เอ๋นั่นยายแป้นวันนี้ก็เลอะเทอะมาอีกแล้วนะครูบอกกี่ครั้งแล้วว่ามาโรงเรียนนะแต่งตัวให้มันสะอาดสะอ้านหน่อยเซ
ค่ะ ขอโทษค่ะครู
ในบรรดาลูกศิษย์ที่แสนรักมีคนหนึ่งที่สร้างความขุ่นใจให้กับครูสมัยมานานก็คือเด็กหญิงแป้นน้อยสุดมอมแมมนั่นเอง ขอโทษแล้วมันจะหายไหมล่ะฮึพูดเข้าหูซ้ายทะลุไหล่ขวาเป็นเด็กเป็นเล็กควรจะแต่งตัวให้มันสะอาดสะอ้านไม่ใช่เลอะเทอะมอมแมมแบบนี้เตือนหลายครั้งแล้วก็ไม่ฟังแบบนี้ต้องเชิญผู้ปกครองมาคุยกันซะหน่อยแล้วล่ะเฮ้อว่ายังไง
พ่อกับแม่มาไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยเอาละเอาละอย่าให้เห็นทำตัวมอมแมมแบบนี้อีกก่อนแล้วกันเอาเรียนต่อโออิชิแปลว่าอะไรแปลว่าชาเขียวค่ะเก่งมากถูกต้อง
ถึงแม้ว่าแป้นจะดูสกปรกมอมแมมจนเพื่อนหลายคนไม่อยากเข้าใกล้ แต่ก็มีหลิวเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่เคยรังเกียจเธอ ยังคอยห่วงใยเพื่อนเสมอ แป้น เธอก็ขยันซักผ้าสิ ครูจะได้ไม่ว่านะ ซักแล้วแต่มันก็เปื้อนอยู่ดี ซักยังไงนะใช้เครื่องซักผ้าหรือเปล่า แต่ถ้าใช่แล้วก็แปลว่าเครื่องซักผ้าพังแล้วล่ะ ฉันจะลองดูนะ วันต่อมาในวิชาพละก็ไม่พ้นครูสมัยอีกนั่นแหละ
อ้าวตั้งใจกันหน่อยฝึกให้หนักๆเพื่อจะได้ติดทีมชาติชาตินี้ไม่ทันชาติหน้าก็ยังดีเอ๊ะนั่น ทำไมลูกบอลมันถึงได้เลอะเทอะเหนียวเหนอะหนะขนาดนี้ล่ะยายแป้น
ขอโทษค่ะครู
โอ้ยแม่เจ้าแบบนี้คงไม่ไหวแล้วนะนอกจากตัวเธอจะสกปรกแล้วยังทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไปโดนตัวเธอสกปรกไปด้วยและแบบนี้ใครเขาจะมาเล่นด้วยเลยยังไงล่ะเนี่ยแบบนี้ล่ะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วครูจะต้องไปพบผู้ปกครองเธอที่บ้าน
วันต่อมาครูสมัยก็เตรียมตัวแว้นมอเตอร์ไซค์ไปหาแป้นที่บ้าน โดยที่มีหลิวเพื่อนรักของแป้นติดตามไปด้วยด้วยความเป็นห่วง
บ้านหลังนี้สินะ เอะแต่ก็หน้าตาประหลาดประหลาดพิกลแฮะ
ลุยเลยไหมคะ ครูคะ
จะรออะไรล่ะ บุกเข้าไปเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ครูสมัยมาแล้วค่ะ
ครูสมัยส่งเสียงเรียกสักพักหนึ่งแป้นก็ออกมายืนต้อนรับหน้าบ้าน
แล้วพ่อแม่เธอล่ะแป้นอยู่แห่งหนใด
อยู่ในบ้านค่ะ พ่อบอกให้ครูเข้าไปในบ้านได้เลยค่ะ
นำไปโลด
ภายในบ้านของแป้นก็ดูเหมือนบ้านคนปกติมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครบครัน
เอ๊ะที่บ้านก็ไม่ได้ดูว่ายากจนนี่นะ แต่ทำไมบ้านถึงได้เลอะเทอะสกปรกเหนียวเหนอะหนะไปหมดแบบนี้ล่ะเนี่ย พวกเครื่องใช้ต่างๆก็มีคราบดำๆเต็มไปหมด อยู่กันเข้าไปได้ยังไงนะเนี่ยนะ แป้นไหนล่ะพ่อแม่เธอ
อยู่ข้างหลังประตูค่ะครู
กราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นี่ครูสมัยเองนะคะ คือวันนี้จะมาปรึกษาเรื่องน้องแป้นนะคะ
ครับครู
สวัสดีค่ะ คือว่าปัญหาของน้องแป้นนะคะ คือน้องแป้นมักจะมอมแมมไปสักหน่อยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยจะมาปรึกษาพ่อกับแม่นี่แหละค่ะ
พวกเราต้องขอโทษครูด้วยจริงๆนะครับ เป็นเพราะว่าสิ่งที่พวกเราทำทำให้บ้านและตัวของน้องแป้นเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปหมด
พวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน งั้นก็เริ่มต้นจากการทำความสะอาดบ้านแล้วก็เสื้อผ้าก่อนไหมคะ เดี๋ยวครูช่วยเองนะคะ
ขอบคุณครูมากนะครับ ครูอยากจะทำอะไรก็เชิญเลย ขออย่างเดียวอย่าเดินเข้ามาประตูนี้ พวกเราไม่อยากให้ครูเห็นสภาพของพวกเรานะครับ
ได้ค่ะ อะไรของพวกเขานะ ไม่ออกมาคุยให้เห็นหน้าเห็นตา แต่ก็เอานะ ไหนๆมาแล้ว เอาล่ะน้องหลิว ลุย ทำความสะอาด
รับทราบค่ะ จากนั้นหลิวและครูสมัยจึงช่วยกันทำความสะอาดบ้านเท่าที่จะทำได้ อย่างน้อยก็คงพอช่วยได้บ้าง
ดีมากหลิว ขัดแรงๆหน่อย ควรจะได้เลื่อนขั้น4ขั้นรวดนะอย่างเราเนี่ย ทุ่มเทถึงขนาดมาทำความสะอาดบ้านลูกศิษย์ขนาดนี้นะถูถูถูขัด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 
ขณะที่กำลังเช็ดถูอยู่นั้น ครูสมัยก็ได้เจอกับเศษก้อนทองเล็กๆปนอยู่กับคราบสกปรกนั้นเต็มไปหมด
ชะเหยเว้ยวายนี่มันทองทองแท้ๆเลยนะเนี่ยนี่ถ้าเอาไปขายรวมๆกันก็ได้หลายตังค์อยู่นะเนี่ยความโลภเริ่มครอบงำจิตใจฉันลองไปถามผู้ปกครองดูซะหน่อยดีกว่า
แม่ว่าเราเลิกทำงานนี้สักทีดีไหม เงินทองก็พอมีแล้ว นี่ก็สกปรกไปหมดลำบากไปถึงลูก เดี๋ยวจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้นะ
จะเลิกได้ยังไง บ่อน้ำนี้ตกทอดมาหลายรุ่นต้องมีคนเฝ้ารักษาเอาไว้ แลกกับความเลอะเทอะสกปรกดำลงไปหาเศษทองเนี่ยเราถึงได้มีกินมีใช้ แล้วอีกอย่างถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะมาทำล่ะ
แต่ฉันสงสารลูก แล้วก็ไม่อยากให้ลูกอยู่ในสภาพนี้แล้ว เนื้อตัวก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ครูสมัยทนไม่ไหวจึงแง้มประตูเข้าไปแอบดู พบกับสภาพพ่อกับแม่ของแป้นเลอะเทอะเปลอะเปื้อนไปทั้งตัว จนเหลือแค่ลูกตาเท่านั้นที่ยังดูสะอาดอยู่
เวรกรรม ครอบครัวประหลาดดำปีกันทั้งบ้านแบบนี้คงจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นแบบนี้ตามคราบดำๆทั่วห้องนี่ก็ต้องมีเศษทองปนอยู่นะสิ เหลวสิทธิ์รักหยุดพักก่อนไปนั่งกับแป้นก่อนที่เหลือเดี๋ยวครูจัดการเองจ้า
ครูสมัยรับเหมาทำความสะอาดบ้านคนเดียว เพราะอยากได้เศษทองที่ติดอยู่ตามที่ต่างๆนั่นเอง
ซักผ้าให้ด้วยโป๊ะเชะตรงแถวเสื้อผ้านี่เจอทองเยอะสุดแล้วอะฮิฮิฮิขอแบ่งกลับบ้านสักหน่อยละเด้อ
หลายชั่วโมงผ่านไปบ้านสะอาดเอี่ยมก็ได้เวลากลับ
ทำความสะอาดบ้านแล้วก็น่าจะดีขึ้นถ้าอย่างนั้นก็ขอตัวกลับเลยละกันละนะคะ
ขอบคุณมากค่ะครู ขอบคุณหลายๆเด้อคุณครู ช่างเป็นครูที่ดีมีเมตตาห่วงใยนักเรียนดีแท้
บ่เป็นอย่างเด้อค่ะเด้อ
แล้วครูสมัยกับหลิวก็แว้นรถกลับไป แต่ทว่าในคืนนั้นเอง
มองซ้ายแลขวาทางสะดวกในเมื่อรู้แล้วใครมันจะอดใจไหวละบ่อน้ำที่มีแต่ทอง ของมสักคืนหนึ่งนะคะคุณบ่อขาขอแบ่งไปบ้างคงไม่ว่าอะไรนะคะแล้วจะมาช่วยทำความสะอาดบ้านอีกบ่อยๆนะคะเอาล่ะฮึบ
พลังปอดบวกกับพลังความโลภของครูสมัยดำน้ำไปที่ก้นบ่อดำปีนั่นทันที ใช้เวลาเพียงไม่นานครูสมัยก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับ
ทองทองจริงๆด้วยดำลงไปแค่แป๊บเดียวก็ได้ขึ้นมาขนาดนี้ แบบนี้ฉันจะดำทั้งวันทั้งคืนแล้วนะ
ได้สิครับครูตามสบายเลย
เจ๋ย
ครูสมัยเงยหน้าขึ้นมาก็เจอกับพ่อกับแม่ของแป้น ยืนจังก้าอยู่ที่ขอบบ่อกำลังยืนจ้องครูสมัยอยู่
เร คือว่าแค่อยากรู้เฉยๆนะคะว่าในบ่อนี้นะมีอะไร
ไม่เป็นไรหรอกครับครูอยากได้ก็เอาไปเลย
หรือว่าครูจะมาอยู่ที่นี่แทนพวกเราเลยไหม ขอแค่อย่างเดียวให้ดูแลรักษาบ่อนี้แทนพวกเราที แล้วครูจะงมทองในบ่อนี้เท่าไหร่ก็ได้
ตามสบาย
วันต่อมาที่โรงเรียน โห วันนี้มาตัวใสปิ๊งสะอาดสะอ้านสวยขึ้นเยอะเลยแก ตอนนี้ฉันไม่ต้องตัวเปื้อนมอมแมมอีกแล้วล่ะ พ่อแม่ฉันย้ายบ้านเปลี่ยนงานแล้ว เหรอ ก็ดีนะ ดีเลยเนอะ
อ้าวเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณค
คุณคร
รู
ู
วันนี้ครูสบายใจสอนได้ไม่ต้องห่วงค่างวดค่าแชร์ เราจะเรียนกันอย่างไม่หยุดยั้ง Let's go
นั่นดูครูสิ
ไปรวยมาจากไหนนะ
เหมือนคนบ้าเลย ตอนนี้ครูสมัยกลายสภาพเป็นคุณครูแสนมอมแมมไปซะแล้ว เธอตอบรับข้อเสนอของพ่อแม่แป้นเข้าดูแลบ่อน้ำแสนพิศวงนั่นแทน แลกกับค่าตอบแทนทองก้นบ่อที่จะทำให้ครูอยู่แบบสบายๆ ถึงแม้จะทำให้ครูต้องตัวเปื้อนสกปรกมอมแมมก็เถอะ บ่อน้ำสีดำนั่นได้เจ้าของใหม่ที่เหมาะสมกันมากๆ
เลอะเทอะแต่มีทองใส่นะจ๊ะ มีอะไรอะเป่า
ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องแอม น้องแก้มกลม และน้องกำไลด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า